หน่วยที่สาม การนำเทคโนโลยีสารเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการ ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีหมายถึงการใช้ความรู้ เครื่องมือ ความคิด หลักการ เทคนิค ความรู้ ระเบียบวิธี กระบวนการตลอดจนผลงานทางวิทยาศาสตร์ ทั้งสิ่งประดิษฐ์และวิธีการนำมาประยุกต์ใช้งาน ในระบบในระบบงาน สารสนเทศ หมายถึงผลลัพธ์ที่เกิดจากการประมวลผลดิบ ด้วยการรวบรวมข้อมูลแหล่งต่างๆ มานำและแนะนำผ่านกระบวนการประมวลผล ไม่ว่าจะเป็นการจัดกลุ่มข้อมูล การเรียงลำดับข้อมูล การคำนวณสรุปและสรุปผล เทคโนโลยีสารสารสนเทศ หมายถึง การนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้เพื่อ มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้าง หรือการจัดสารสนเทศอย่างเป็นระบบและรวดเร็ว โดยอาศัยเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ ในการรวบรวมจัดเก็บและประมวลผลสืบค้น และนำเสนอสารสนเทศ ในรูปแบบต่างๆ ทุกได้ทุกเวลาได้ทุกเวลาและทุกสถานที่ สอง วัตถุประสงค์ของการนำเสนอเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ หนึ่ง เพื่อเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลสารสารสนเทศ และความรู้ระหว่างกัน สอง เพื่อเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลสารสนเทศ และความรู้ในหน่วยงานอื่นๆ สาม เพื่อปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติงานโดยการลดขั้นตอนในงานที่ซ้ำซาก สี่ เพื่อรายงานได้รวดเร็ว ถูกต้อง และทันต่อเหตุการณ์ ห้า การนำสารสนเทศ และนำความรู้มาใช้ในการบริหารและจัดการการตัดสินใจ สาม ความสำคัญของสารสนเทศ หนึ่ง เพื่อการพัฒนาโครงโครงการบริหาร สอง การพัฒนาและเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในองค์กร องค์การ สาม เพื่อสื่อสารภายในองค์การ สี่ เพื่อปรับปรุงกระบวนการในการทำงาน ห้า พัฒนาความสามารถในการทำงาน หก สร้างสังคมแบบองค์การแห่งการเรียนรู้ เจ็ด พัฒนาสรุปผลปฏิบัติงาน สี่ บทบาทของสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาบุคคล สอง เทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาการตลาด สาม เทคโนโลยีการเทคโนโลยีกับการวางแผนและบริหาร สี่ เทคโนโลยีกับการบริหารสารสนเทศ
ห้า ประเภทของเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถจดจำข้อมูลต่างๆ และปฏิบัติตามคำสั่งที่บอก เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้คอมพิวเตอร์นั้น ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เชื่อมต่อกันเรียกกันว่าฮาร์ดแวร์ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกกันว่าซอฟต์แวร์ สอง เทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารคมนาคม เทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารคมนาคมใช้ในการติดต่อสื่อสาร รับส่งข้อมูลจากที่ไกลๆ เป็นการส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์และเครื่องมือที่อยู่ห่างไกลกัน ซึ่งช่วยให้การเผยแพร่ข้อมูลหรือสารสนเทศ ไปยังผู้ใช้งานแหล่งต่างๆ เป็นไปได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สาม เทคโนโลยีระบบสื่อสาร ระบบสื่อสารและเครือข่ายที่เป็นส่วนเชื่อมต่อในการแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของข้อมูลดิจิทัล เช่น เครือข่ายโทรศัพท์ดิจิทัล ระบบสื่อสารเคเบิลใยแก้ว รวมถึงเครือข่ายระบบคอมพิวเตอร์ ระบบ ดับเบิลยู เอ็น หก การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีในธุรกิจ สอง การใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร การประยุกต์ใช้เพื่อการศึกษา สี่ การใช้เทคโนโลยีในการซื้อสินค้าออนไลน์ ห้า การใช้เทคโนโลยีในการเกษตร หก การใช้เทคโนโลยีในการในธุรกิจธนาคาร เจ็ด การใช้เทคโนโลยีในการคมนาคมขนส่ง แปด การใช้เทคโนโลยีในการควบคุมธรรมชาติ เก้า การใช้เทคโนโลยีในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ และ สิบ เทคโนโลยีการดำรงชีวิตของมนุษย์ เจ็ด เทคโนโลยีในอนาคต หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง ปัญญาประดิษฐ์ สาม ระบบสารสนเทศสำหรับผู้ผู้บริหาร สี่ การจดจำเสียง ห้า การแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ หก การเส้นใยแก้วนำแสง เจ็ด อินเทอร์เน็ต แปด ระบบเครือข่าย เก้า การประชุมทางไกล สิบ โทรทัศน์สายและสารดาวเทียม สิบเอ็ด เทคโนโลยีมัลติมีเดีย สิบสอง การใช้คอมพิวเตอร์ในการฝึกอบรม สิบสาม การใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ สิบสี่ การใช้คอมพิวเตอร์ในการผลิต และ สิบห้า ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์